เอาไปเลย แต่เย็น พี่ออกกระดาษเราก็มาหมดเลย
นี่ครับ ตลาด Kim Yong
กองบริเวณ
สวยนะพี่ยามนะพี่ยามด้วย ก็อร่อยจริง
ครับ อันนี้เรียกอะไรนะ ไอเนี่ย ที่ทำกระเพาะปลา แล้วก็เห็ดหอม กัวปลาหมึก มาแล้วครับ มาเป็นคันรถเลยครับ
อันนี้นำเข้ามาจากไหน ใหม่ๆเลยป่ะ
ไม่เลยจ้ะ
นี่ครับกำลังเทเลยครับ เติมเข้าไปครับ ของใหม่ก็อยู่ข้างบนสิ
ข้างล่างก็ใหม่จ้า
แน่
ใหม่ทุกวันเลยเนี่ย เป็ดน้ำทะเลอ่ะ
ร้านนี้มีปิงทะเลด้วยนะครับ นี่ถุงนี้1 กิโลนะครับ ราคา 6,800 บาท มีเพียบเลย อีกหลายอย่าง สนใจไหม มีถุง 5,800 ด้วย ราคาจะไม่เท่ากันเนี่ยแต่ละถุง
มีเสือสวยเลย มีเสือสวย
ซื้อแล้วครับ ซื้อพิตาชิโอไป ครึ่งโล
สวยไหมมาลองชิมดูก่อนได้ค่ะ จ้าหน่อย